สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะภพแห่งการกระทำแล้วก็ตามโหราศาสตร์เนี่ยอาจจะแทนถึงความสุขความรักนะคะ จะโคจรไปอยู่ภพอริ ซึ่งก่อนหน้านี้ดาวราหู ดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณไปสถิตอยู่ภพกัมมะ เพราะฉะนั้นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะที่มีราหูมาอยู่เนี่ยก็จะโคจรไปอยู่อริภพอริคุณคือดาวเสาร์ซึ่งก่อนหน้านี้เสาร์ตำแหน่งเป็นเกษตร แล้วกลุ่มกับพฤหัส เรียกได้ว่าความรักของคุณนะคะ ให้พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องของการกระทำที่มันไม่ถูกไม่ควร หรือสำหรับคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วณเวลานี้ไม่ว่าในอดีตนะคะ คุณจะ หรือคนรักคุณเคยทำผิดพลาดประการใด ถ้าณเวลานี้คุณเลือกที่จะให้อภัย อย่าเอามันมาเป็นประเด็น บางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเขาเคยทำผิดระหวาดระแวง แล้วก็โมโห นึกขึ้นมาพูดขึ้นมาอ่ะว่ากันประชดกัน มันจะส่งผลเสียให้กับตัวคุณ หรือใครก็ตามที่ยังมีความรักที่ดีอยู่ ชาวลัคนาราศีสิงห์มักจะเป็นคนเจ้าชู้ แบบไม่แสดงออกด้วยซ้ำไปยิงๆอย่างนี้แหละเดี๋ยวก็มีคนเข้ามานะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายให้ระมัดระวังยิ่งคุณมีแฟนมีคนรัก มันเสี่ยงที่จะมีปัญหาต่อกันได้ หรือว่าในอดีตคุณมีปัญหาเรื่องของความรักอะไรณเวลานี้ให้อภัยกัน อย่าเอามันมาเป็นประเด็น มันจะเกิดปัญหาต่อกันได้ และแม้กระทั่งคนโสดก็ตาม คนโสดเนี่ยในเดือนนี้นะ คุณเองเนี่ยจะต้องพยายามลืมความเจ็บปวดในอดีตให้ได้ อย่าปิดกั้นตัวเอง บางคนเนี่ยในช่วงเดือนเนี่ย มันยังฝังใจกับความเจ็บปวดครั้งเก่าอยู่ ไม่ได้เปิดรับใคร ถ้าเกิดคุณไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้อยากมีแฟนไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดชีวิตคุณเนี่ยมันยังจมอยู่กับความเจ็บปวดในอดีต ยังรู้สึกผิด ยังรู้สึกว่าฉันไม่ดีเขาทิ้งฉันไปโอ้โลกถล่มทลายนะคะ แก้ไขซะ แก้ไขความรู้สึกของคุณ เพราะว่าการที่เรามาอยู่ดาวศุกร์มาอยู่ภพอริกรรมะการกระทำกรรมเก่า คือการแก้ไขการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เสาร์พฤหัสอยู่ด้วยกันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วมาแก้ไขในเรื่องของการกระทำเรื่องของความคิด ซึ่งมันจะตรงกับ guide spirit ดอกไม้ที่คุณจะได้รับในช่วงของเดือนวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ยคุณได้ไพ่ดอกสายน้ำผึ้งไพ่ดอกสายน้ำผึ้งนะดอกสายน้ำผึ้งเนี่ยจะมีเกสรที่หอมหวานเป็นอาหารของนกแฮมมิงเบิร์ดมีความเชื่อว่าดอกสายน้ำผึ้งเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่เรียบง่าย ความรักที่สดใส ความรักที่ร่าเริงและที่สำคัญ เป็นความรักแบบอย่าจมปักอยู่กับอดีต สิ่งที่ผิดพลาดในอดีต มองชีวิตให้มันเรียบง่าย ถ้าวันนี้คุณเลือกที่จะให้อภัยคนรักก็ดี หรือตัวเองก็ดี จงมีชีวิตที่สดใสและล่าเริง นี่คือคำทำนายจากไพ่ดอกไม้ เพราะฉะนั้น ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ทั้งที่คนมี เรื่องของครอบครัวเรื่องของแฟน ไม่ว่าคุณจะทำผิดพลาดกันประการใด คนเรามันผิดพลาดกันได้ ให้อภัยแล้วก็ ให้อภัยเลยนะคะ อย่าเอามาประชดประชันกัน หรือใครบางคนนะเดือนนี้ ถ้าเกิดมันมีอะไรทำให้เราวอกแวกทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษจงคิดถึงความรักของคุณให้มากๆ อย่าไปก่อเรื่อง อย่าออกนอกลู่นอกทาง เพราะมันจะสร้างปัญหาคุณ นะคะ ใช้ความรักของคุณให้มีความสุขดีกว่าที่คุณแบบจะออกนอกลู่นอกทางแล้วมันจะเกิดปัญหา คนโสดเองต้องรู้จักกลับมารักตัวเอง ให้อภัยตัวเองแล้วปลดปล่อยตัวเองจากความเจ็บปวดได้แล้วนะคะให้ใบสุดท้ายเนี่ยชีวิตของคุณยังไงก็เจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้าอย่างแน่นอนดอกสายน้ำผึ้งคือชีวิตที่มันหอมหวานชีวิตที่มันเรียบง่ายสดใสอะไรที่มันเรียบง่ายมันเหมาะกับชีวิตคุณณเวลาเนี้ยบางทีเราอาจจะฟุ้งเฟ้ออะไรไม่ได้เราอาจจะหวือหวาไม่ได้ตามสภาวะเศรษฐกิจแต่มองให้มันเป็นเรื่องของความสุขมองเหมือนว่าชีวิตเราได้ใช้อะไรที่มันแบบ ไม่ต้องวิ่งไปตามกระแสสังคม ไม่ต้องวิ่งไปตามใครออกนอกลู่นอกทางแล้วก็เกิดปัญหามันไม่ได้ช่วยอะไรคุณแล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์ดาวหลายๆดวงมาสถิตอยู่ในภพของอริแม้กระทั่งตัวคุณตั้งแต่ประมาณต้น เดือนจนถึงประมาณวันที่13กุมภาพันธ์ช่วงนี้ อย่าพยายามนะคะสร้างปัญหาแม่หมอเน้นๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ใช่ดวงคุณแย่นะดาวมรุมคุณอยู่ในภพอริเนี่ยมันแค่ช่วงหนึ่งเดี๋ยว ช่วงของเดือนมีนาดาวหลายๆดวงโคจรออกแล้วจ้าอย่าลืมกดติดตามแม่หมอนะข่าวดีหลายๆอย่างแม้กระทั่งเรื่องของความรักของคุณเนี่ยปัญหาดีๆปัญหาที่มันร้ายๆมันจะได้รับการแก้ไขถ้าเกิดคุณรู้จักปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้แค่อยู่กับโชคชะตานะคะมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณการเปลี่ยนแปลงของคุณคุณอยากจะแก้ดวงก็ต้องปรับในเรื่องของการกระทำปรับในเรื่องของความคิดอย่างน้อยนะคะใครเคยผ่านช่วงเวลาที่มันล้มเหลวผิดหวังโดยเฉพาะเรื่องของความรักกลับมารักตัวเองให้อภัยตัวเองแล้วเดินต่อไปวันข้างหน้าทางหนทางสำเร็จข่าวดีต่างๆกำลังมีมาอย่าลืมกดติดตามแม่หมอแล้วกันสุดท้ายดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละปีแต่ละคนตกดีตกเสียไม่เหมือนกันจงใช้ชีวิตอย่างมีสติขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ